แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกระผมนายธวัชชัยมีนา นักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบสี่ จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศินี จิตเกรียงไกร นักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สิบสี่ จังหวัดปทุมธานีค่ะ
มทสรุ่นที่ สิบสาม จังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะหนูนะคะหนูขออนุญาตเป็นตัวแทนนักเรียนทุนพระราชทานมทสค่ะ ในการขอบคุณคุณลุงที่ได้สนับสนุนนะคะ โครงการทุนพระราชทานมทสมาโดยตลอดค่ะ นอกจากนี้นะคะในโครงการของเราก็ยังมีในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ มีนักเรียนม ห้า ถึงม หก จำนวน สามร้อยห้า คน ส่วนใหญ่แล้วแผนการเรียนห้องเรียนพิเศษสสวท แล้วก็แผนการเรียนห้องเรียนสเต็มค่ะเรียนทุนเพิ่มวินัยแล้วก็คุณธรรมค่ะ นอกจากนี้นะสุดท้ายนี้นะคะ หนูและนักเรียนทุกคนขอสัญญาว่าจะนำเงินทุนที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และจะขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากเก่งมาก โรงเรียนก็ส่ง พวกที่เรียนไปได้ แล้วลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเบญญานีแก้วหาเป็นนักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สิบ จังหวัดนนทบุรี
มีสายวิทยาศาสตร์และสังคมพอๆกันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตามสาขาคณะของตัวเอง ไปใช้ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดชุมชนโรงเรียนต่างๆครับ รวมไปถึงการออกหน่วยแพทย์พระราชทาน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ท่านครับ สุดท้ายนี้พวกผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าพวกผมจะเป็นเยาวชนที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นประสบนิกรที่ดีของพระองค์ท่านครับ ตอบแทนแผ่นดินสืบต่อไปครับ ขอบคุณครับ
รุดด้วงทอง นักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่สองจากจังหวัดอ่างทองครับ
ดิฉันร้อยโทหญิงสุมนรัตน์ยิ้มเส้ง นักเรียนทุนพระราชทานมทสรุ่นที่ สี่จัง
ผมเรืออากาศโทเกรากิจสมทีนักเรียนทุนมทสรุ่นที่สองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
หนูขออนุญาตเป็นตัวแทนนักเรียนทุนที่จบการศึกษาแล้วและมีงานทำแล้วค่ะกราบขอบพระคุณคุณลุงที่สนับสนุนโครงการทุนมทสตลอดมาค่ะ แล้วก็ขอรายงานสถานะนักเรียนทุนที่จบการศึกษาและมีงานทำที่บ่งบอกถึงว่าเรามีการเรียนที่ดี มีความรู้ที่ดี สามารถจบมามีงานทำที่ดีและมีชีวิตที่สดใสค่ะ ก็พวกเราทุกคนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะเอ่อพวกเราทุกคน ก็สัญญาว่าจะนำความรู้สามารถนำมาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติค่ะ แล้วก็ตอบแทนแผ่นดินแบบสิ้นลมหายใจค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ กับผมนายอิทธิมนต์แก้วมา นักเรียนทุนพระราชทานรุ่น หก จังหวัดลำปาง และเป็นผู้รับทุนเฉลิมพระเกียรติรุ่นที่ หนึ่ง ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดครับ
ทานมทสรุ่นที่ เจ็ด จังหวัดหนองคายค่ะ นักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติรุ่นที่ สอง ค่ะ ปัจจุบันทำงานตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ปฏิบัติการกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติทั้งรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองค่ะ กราบขอบพระคุณคุณลุงและคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ให้ต่อยอดจากทุนมทสค่ะ ให้นักเรียนทุนมทสชั้นปีสุดท้ายในระดับอุดมศึกษาค่ะ ได้มีโอกาส สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติรุ่นที่หนึ่งค่ะ ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการทั้งสิ้น สิบ คน การและปราบปรามยาเสพติดค่ะ ปัจจุบันนะคะ ก็พวกเราก็จะเป็นข้าราชการที่ดีเป็นค่าตอบแทนค่ะ
ละเอียด มาต่อ สรุปอะไร
ขอมอบของที่ระลึกซึ่งเป็นเสื้อยูเดฟของพวกหนูค่ะนักเรียนทุน ก็อยากให้คุณลุงนำเสื้อนี้ใส่ตอนทำกิจกรรมจิตอาสากับพวกหนูค่ะ
ขอบคุณมากมาก
เรียนคุณลุงครับ พวกเรานักเรียนทุนพระราชทานมทส น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นแนวทางในการยึดมั่น ปฏิบัติตนเป็นประเทศชาติที่ว่า เรียนดี ความรู้ดี การงานดี ชีวิตสดใส ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ มีความสุข
ก็ เรียนท่าน องคมนตรีนะครับ ผู้บริหาร แล้วก็ เลขาเลขานุการนะครับนะฝ่ายเลขานุการของกองทุนมทสตลอดจน เด็กๆทุกคนที่รักนะครับเป็นอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันหนึ่งที่ที่นายกมีความสุข ในการได้พบปะกับพวกเราแล้วก็ได้รับฟังถึง แนวคิดหลักคิดอะไรของของทุกคนนะเราก็เห็นว่าวันนี้มาหลายระดับด้วยกัน นะตั้งแต่เริ่มเข้ามานะจนกระทั่งไปผ่านขึ้นมหาวิทยาลัยขึ้นต่างๆมาจนกระทั่งมีงานทำ ก็ได้เห็นถึงความต่อเนื่องนะในการถ่ายทอดหลักคิดแนวคิดต่างๆนี้นี่คือสิ่งสำคัญประเทศไทยต้องเป็นแบบนี้ เยาวชนไทยต้องรับการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนเองด้วย นะที่จะต้องไขว่คว้า แสวงหาความรู้ทั้งนั้นทั้งทั้งนี้ก็เพื่ออนาคตของพวกเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นกองทุนนี้ถือว่าเป็นกองทุนที่ ยิ่งใหญ่ นะเป็นกองทุนพระราชทานนะครับซึ่งก็เราทำต่อเนื่องมาสิบห้าปีแล้วใช่ไหม แล้วก็มีลุงก็มีส่วนอยู่ตรงนี้หลายปีเหมือนกันใช่ไหมในช่วงที่ที่ร่วมมือกันทำมาเนี่ยนะทั้งนี้ก็เพื่อ ถวาย นะเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่านด้วย และความสำคัญคือเราได้สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อจะเจริญเติบโตต่อไปในสังคม ผมเคยได้รับการสั่งสอนมานะครับจาก ตั้งแต่รัชกาลที่ผ่านมานะครับ ได้รับสั่งอยู่เสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคนไทยต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์คืออะไรประวัติศาสตร์คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาแล้ว นะฮะมันมีทั้งดีและไม่ดีเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์จะทำให้เราคิดเราตัดสินใจได้ว่าไม่ดีเราก็อย่าทำอีก อันไหนที่ดีเราก็ต้องสืบสานสิ่งนั้นต่อมาเพราะไม่ใช่เอามาขัดแย้งกันไม่ใช่ นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือการ ทรง มุ่งหวังให้ทุกคนได้มีการเจริญเติบโตมีงานมีการทำแล้วกลับไปพัฒนา ภูมิลำเนาของตัวเองนั่นเป็นเป็นประการสำคัญ นะคราวนี้ในช่วงนี้ก็อย่างว่ามันก็ยัง ยังทำไม่ได้มากนักเพราะว่าเรื่องงานการต่างๆมันมันมัน มันแล้วแต่ละพื้นที่ใช่ไหมจ๊ะแต่สิ่งที่เราก็อย่าลืมตรงนี้เราอย่าลืมบ้านเกิดของเราอย่าลืมแผ่นดินของเราอย่าลืมประวัติศาสตร์ของเรา นั่นคือสิ่งที่ผมฟังน้องๆพูดมาสักครู่แล้วฟังท่านองค์รีกล่าวมาให้ฟังเมื่อสักครู่นี่คือทุกคนมีกระบวนการคิดวิสัยทัศน์ที่ดีอยู่แล้ว และนี่ก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการทำยุทธศาสตร์ชาติคือมีหมก ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นี่คือคนที่รับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราเพื่อเป็นอนาคตในวันข้างหน้า แน่นอนครับพวกเราทั้งหมดเนี่ยผมผมชื่นใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ฝากพวกเราด้วย ถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับคนอื่นด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทุนแบบเราอะนะแต่ก็ถ่ายทอดหลักคิดแนวคิดออกไปเพื่อให้ประเทศไทยนั้นมีความสมัครสมานสามัคคีนะจ๊ะแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดคือประเทศไทยนั้นอยู่ด้วยแกนหลักก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในส่วนรัฐบาลก็มีคำว่าประชาชนต่อไปด้วยเพราะก็ต้องดูแลทุกคนให้มีความสุขนะอาชีพ หลายอาชีพ วันนี้มหาวิทยาลัยเรื่องต่างก็มีหลายๆสาขาใช่ไหม จำนวนมากอ่ะคราวนี้อยู่ต้องไปดูว่าเอ๊ะมันสาขาไหนที่ควรจะจะเรียนเพื่อให้มีงานทำ นะไม่ใช่เรียนมาแล้วจบแล้วไม่มีงานทำอันนี้คือสิ่งสำคัญนะถ้าใครอยากไปทำธุรกิจเอกชนนั่นก็อีกแบบหนึ่งเขาก็เสนอมาแล้วสิบงานที่เขาต้องการคนที่มันขาดอยู่วันนี้ โดยเฉพาะเกี่ยวเรื่องเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลเรื่องอะไรใหม่ๆพวกนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ การที่จะกลับไปเป็นมาข้าราชการก็เลยได้เป็นมีข้าราชการที่ดีของแผ่นดินอย่างที่หลายคนทำอยู่ตอนนี้ นะไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นอะไรก็แต่ หรือตำรวจหรือข้าราชการ นะก็นี่แหละคือนี่คือคือ บ้านเมืองของเรานะเพราะฉะนั้นบ้านเมืองของเราจะมีหลายอย่างที่เราต้องแก้ไขเราต้องปรับปรุงเราต้องพัฒนาให้สอดคล้องกับโลกใบนี้ที่กำลังเปลี่ยนแปลงที่ว่าบูก้าเวิลด์เลยนะมันสับสนโอลหม่านไปหมดอ่ะมันเป็นทุกประเทศ นะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องยึดมั่นในหลักการของเรามีกระบวนการคิดที่ถูกต้องชอบธรรมเหมาะสม ในอันที่จะขับเคลื่อนสังคมของเราไปวันข้างหน้าทำเพื่อคนอื่น นะนายกเองก็คิดอยู่เสมอว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือคิดก่อนว่าเราจะทำอะไรให้กับใคร เช้ามาจะทำอะไรให้ใครวันนี้ให้ก็ต้องคิดแบบนี้แล้วทุกอย่างมันจะกลับมาที่เราอย่างน้อยก็กุศลกลับมาก่อน นะสิ่งที่เราได้รับมาคือความสุขสบายใจนะเออได้ทำให้เขาแล้วนะสำเร็จไม่สำเร็จก็ตามต่อไปอันนี้ท่านองค์มนตรีก็ก็เคยทำงานกับเราอยู่แล้วที่นี่นะก็ ก็รักกันนะแล้วก็นึกถึงกันเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีการถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่น ต่อยอดออกไปข้างหน้าใช่ไหม เราหยุดไม่ได้เลยวันนี้เราหยุดไม่ได้นะ ใครหยุดแล้วก็รอการช่วยเหลืออย่างเดียวเนี่ยมันไปไม่ได้หรอกเข้าใจไหมโลกวันนี้มันเป็นอย่างนี้คือตัวเองก็ต้องทำด้วย ตัวเองทำด้วยแล้วรัฐช่วยด้วยมันก็จะไปกันใหญ่โตไปได้แต่ถ้าตัวเองไม่ทำแล้วรอรัฐช่วยอย่างเดียวมันไปไม่ได้ นะเพราะเรามีคนตั้งหกสิบเจ็ดสิบล้านนะไม่ได้นะ วันนี้ก็ฝากประเทศชาติไว้กับพวกเราทุกคนด้วยนะก็หวังว่าเราจะไปขับเคลื่อนสังคมของเราให้มีความก้าวหน้าในสิ่งที่ถูกที่ควรสิ่งที่ชอบธรรมแล้วก็ เรานึกอยู่เสมอว่าสิ่งต่างนี้คือพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่สถาบันได้ได้ ได้ทรงพระราชทานได้พระราชทานให้กับพวกเรามานะแล้วสืบสานไปสู่ครอบครัวสู่อะไรต่างลูกหลานต่อไปนะทุกคนก็ต้องมีครอบครัวเราต้องมีครอบครัวที่มีคุณภาพนะครับมีลูกที่มีคุณภาพนะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันสร้างนะไม่ใช่ใครจะสร้างให้ได้หมดนะรัฐบาลทุกรัฐบาลก็ทำได้ส่วนหนึ่งแต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศชาติเราปลอดภัย เราเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็นประเทศไทยมีศักยภาพเยอะแยะนะลุงก็พยายามทำเต็มที่ก็หลายอย่างก็ทำสำเร็จหลายอย่างก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรเพราะเราอยู่กัน แบบเราก็ต้องฟังซึ่งกันและกันใช่ไหม นั่นแหละคือคำว่าประชาธิปไตยแต่ต้องมีกติกามีกฎหมายมีต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะนั้นก็ฝากน้องไว้ด้วยช่วยกันคุยกับเพื่อนๆในสถาบันอะไรต่างๆของท่านนะที่เรียนหนังสือให้เขาเข้าใจด้วยนะวันนี้เดี๋ยวลุงก็มอบหนังสือไปอ่านเล่นๆกันแล้วกัน นะให้เข้าใจว่ารัฐบาลเขาทำงานกันยังไง นะแล้วพวกเราควรจะทำงานยังไงข้าราชการเขาทำงานยังไงก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะจ๊ะ ก็ท้ายสุดนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านองคมนตรีขอบคุณ ฝ่ายเลขานุการขอบคุณคณะกรรมการบริหารอะไรทั้งหมดอะตลอดจน นักศึกษาทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดนะจ๊ะไปแล้วก็ฝากไปถึงคนที่อื่นๆด้วยนะในโอกาสใดก็แล้วแต่ว่านายกให้ หัวใจกับแผ่นดินนี้ไปแล้วให้กับพวกเราไปแล้วนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญและขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งทั้งหลายเดชะพระวิญแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จเจ้าพระราชินีได้ ดลบันดาลประทานพรให้กับพวกเราทุกคนทั้งฝ่ายบริหารฝ่ายเลขานุการและกรรมการทุกท่านตลอดจน เด็กนักเรียนนักนิสิตนักศึกษาทุกคนข้าราชการทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยจากการทำหน้าที่การทำงานและเจริญเติบโตทุกอย่างให้เป็นตามที่ตัวเองต้องประสงค์ทุกการทุกประการนะครับทั้งวันนี้วันหน้าอนาคต ของเราด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ
มทสนะครับก็ขอมอบบทเพลงนี้ให้กับคุณลุง
ยังไง
ไม่มี ใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้เราเห็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรี สิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย
ขอบคุณลูกขอบคุณทุกคน นะ ไม่มีวันตายนี่ความหมายท้ายสุดก็คือไม่ตายจากความทรงจำ
นะครับ ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ได้ เราดีลูกความดี
โอเคนะครับครับ
ขอบคุณนะ ไม่ได้ให้ผมเนี่ยมา เดิน อยากให้รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างว่าประเทศไทยมันเดินหน้าไปยังไง แล้ว อืม ได้ ได้เดี๋ยวใคร ไปตรวจพนักงานที่แบบกระจายรอบเลย ได้บายบาย นั่งทุกคน เดี๋ยวไหม